สวัสดีครับคุณรัฐพลครับ
อืม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ของ ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐโจไบเดน กับ ว่าที่รองประธานาธิบดีคนที่ 47 นะฮะคนที่ 48 ของสหรัฐ
อืม
คามาลาแฮร์ริส
ครับ
ไม่เท่ากันเพราะว่ามีรองประธานาธิบดีมามากกว่า ก็มี ประเด็นให้พูดถึงหลายอย่างด้วยกันสำหรับ คำกล่าวของทั้งคู่นะครับถือว่าเป็นคำกล่าวที่จับใจแล้วก็มี ข้อความหลายอย่างที่บ่งชี้มีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจ เราจะมาพูดถึงคำกล่าวสุนทรพจน์ของสวคามาลาแฮร์ริสก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ขึ้นกล่าวก่อนนะครับ
อืม ครับ
การกล่าวครั้งนี้มีที่เมืองวิลมิงตันรัฐเดลาแวร์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของ รองประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยนะครับ
ครับ
คุณรัฐพล เฝ้ามองเฝ้าติดตามการกล่าวปราศัยอยู่
อืม
สวแฮร์ริสมีประเด็นสำคัญที่ขึ้นมากล่าวเนี่ยมีอะไรที่คุณรัฐพลฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังกัน
รอมาสองครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยขึ้น อยู่ในสถานการณ์ที่โจไบเดนก่อนหน้านี้สองครั้งขึ้นกล่าวแถลงตอนที่ยังผลการนับคะแนน
ครับ
Electoral Vote เนี่ยยังไม่แตะ 270 ก็เป็นแต่โจไบเดนมาแล้วสองครั้ง ครั้งนี้เนี่ยคามาลาแฮร์ริสขึ้นกล่าวเพราะว่าเป็น victory speech ของฝ่ายเดโมแครตนะฮะ ขึ้นกล่าวด้วยการใส่ชุดสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของ เสรีภาพการมีสิทธิ์ออกเสียงของสตรีในอเมริกานะฮะ โดยเธอเริ่มต้นด้วยการ
ครับ
quote หรือว่าอ้างคำที่เคยพูดถึงโดย นักต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองนะฮะอดีตสสผู้ล่วงลับนะฮะจอห์นลิวิสที่บอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องทำงานเพื่อให้ได้มันมานะฮะแล้วก็ยิ่งทำก็ประชาธิปไตยก็จะเข้มแข็งนะฮะ
America's democracy is not guaranteed. It is only as strong as our willingness to fight for it.
แล้วพูดถึงตนเองด้วยเหมือนกันประวัติของคามาลาแฮร์ริสก็คือเป็นลูกครึ่งอินเดีย แล้วก็จาไมกานะฮะว่าอัตลักษณ์ของเธอเนี่ยสะท้อนถึงความหลากหลายของคนอเมริกันถึง
ครับ
สตรีอเมริกัน แล้วก็คนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะฮะบอกว่าตอนคุณแม่ของเธอเนี่ยเดินทางมาที่อเมริกามาเป็นนักเรียนตอนอายุ 19 เนี่ย ไม่น่าคิดถึงนะว่าวันหนึ่งลูกสาวเนี่ย จะกำลังเป็นว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐกำลังสร้างประวัติศาสตร์เป็นสตรีผิวสี
ใช่
สตรีอินเดียนะฮะ
สตรีคนแรกด้วย
แล้วก็เป็นสตรีคนแรกในตำแหน่ง
<laughs>
ว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐ
ใช่
ส่วนคามาลาแฮร์ริสก็พูดโหมโรงว่าโจไบเดนเนี่ยมีคุณลักษณะที่เหมาะสมที่จะเป็นประธานาธิบดีอย่างไรบ้าง
You chose Joe Biden as the next president of the United States of America.
And Joe is a healer, a uniter, a tested and steady hand, a person whose own experience of loss gives him a sense of purpose that will help us as a nation reclaim our own sense of purpose.
โดยเธอบอกว่าโจไบ
And a man with a big heart
เดน นะฮะเป็นผู้ที่
who loves with abandon.
จะรักษาบาดแผลที่เกิด ขึ้นใน
It's his
อืม
ช่วงที่ผ่านมาในสังคมอเมริกัน
love for Jill, who will be an incredible first lady.
จะ เป็นผู้ที่ทำให้อเมริกาเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์นะฮะในการทำงานด้านนี้ กล่าวถึงครอบครัวของโจไบเดนนะคือคามาลาแฮร์ริสเนี่ยสนิทกับโบไบเดนลูกชายที่เสียชีวิตไป
ครับ
เพราะเคยทำงานด้านกฎหมายด้วยกัน
ครับ ครับ
คามาลาแฮร์ริสเนี่ยเคยเป็นอัยการของรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็โบเนี่ยเป็นอัยการของรัฐเดลาแวร์ทำงานร่วมกันเอาผิดเอาเรื่องต่อธนาคาร
ครับ ครับ
ใหญ่ๆของอเมริกาตอนนั้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะพอกล่าวถึงเรื่องต่างๆเสร็จแล้วก็พูดถึงว่าก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้โจไบเดนขึ้นเวทีพูดก็คือบอกว่าชมว่าโจไบเดนเนี่ยมีความกล้าหาญที่
ครับ
กล้าที่จะเลือกสตรีเนี่ยมาลงแข่งคู่กันในตำแหน่งรองประธานาธิบดี
That he had the audacity to break one of the most substantial barriers that exists in our country and select a woman as his vice president.
เออ
คือมันมีคำหนึ่งคำพูดของคามาลาแฮร์ริสซึ่งผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเธอพูดได้ดีมากก็คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยถึงจะอยู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีหรือว่าเป็นว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐแต่แน่นอนจะไม่ใช่สตรีคนสุดท้ายที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้คนที่เป็น
อืมอืมใช่
เด็กผู้หญิงหรือว่าสตรีที่ฟังแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงจะได้กำลังใจจากเรื่องนี้มาเยอะเลยทีเดียวฮะ
Every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities. And to the children of our country, regardless of your gender, our country has sent you a clear message. Dream with ambition, lead with conviction, and see yourselves in a way that others may not, simply because they've never seen it before. But know that we will applaud you every step of the way.
ก็คือเปิดทางให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นเยาวชน
ใช่
จะได้เห็นโอกาสนะฮะว่า
ครับ
ผู้หญิงก็สามารถขึ้นถึงตำแหน่งนี้ได้นะฮะ
ครับ
แล้วโจไบเดนล่ะครับคุณสมพศ
อ่ะ ครับโจไบเดนเนี่ยขึ้นมาหลังจากที่คามาลาแฮร์ริสกล่าวเสร็จนะฮะก็ขึ้นมาในลักษณะพยายามแสดงความกระฉับกระเฉงวิ่งขึ้นมาบนเวทีแล้วก็มีเสียงเพลงแนว
อ่าฮะ
Rock and Roll เนี่ยขึ้นมาด้วยรู้สึกว่ากระตุ้น กำลังใจกระตุ้นพลังของผู้ฟังได้มากเลยทีเดียวคำพูดของโจไบเดนก็ไปในลักษณะที่พยายามกระตุ้นให้เกิด
อ่าฮะ
ความกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เขาบอกว่า
อืม
เขาเนี่ยคือ คือคนที่ได้รับคะแนนเสียง 74 ล้านเสียงจากประชาชนซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์นะฮะเป็นคะแนน
อืม
Popular Vote ที่มากมายมหาศาลแล้วก็ย้ำด้วยว่าจะเป็น พยายามจะเป็นผู้นำที่สร้างสมณฉันท์ให้กับประเทศ
I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify, who doesn't see red states and blue states, only sees the United States.
อืม
เขาจะไม่ใช่ผู้นำของคนอเมริกันกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ว่าจะเป็นผู้นำของคนอเมริกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น สมาชิกที่ชื่นชอบพรรครีพับลิกันหรือว่าพรรคเดโมแครตไม่ว่าจะรักสีน้ำเงินหรือสีแดงไบเดนยังเน้นย้ำสโลแกนของการหาเสียงในครั้งนี้โดยบอกว่าเป็นการนำจิตวิญญาณของคนอเมริกันกลับคืนมานะครับแล้วก็บอกว่าส่ง
อืม อืม
ข้อความไปถึงผู้สนับสนุนของประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเขาเข้าใจความผิดหวังที่ทรัมป์ไม่ชนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยลงสมัครมาแล้วแล้วก็ผิดหวังมา2ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
And to make progress, we have to stop treating our opponents as our enemies. They are not our enemies, they are Americans.
ย้ำอีกว่าคนที่เห็นต่างเนี่ยไม่ใช่ศัตรูแต่ว่าทุกคนคือคนอเมริกันเหมือนกันนะครับว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐก็ยังบอกด้วยนะครับว่า เมื่อการเลือกตั้งจบลงแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องทำงานนะครับการทำงานนี่ก็หมายถึงว่าความจะต้องมาพยายามที่จะควบคุมการระบาดของโควิด -19 ให้ได้นะครับต้องสร้างความเจริญรุ่งเรืองต้องปกป้องคุ้มครองสุขภาพของคนอเมริกันซึ่งหมายถึงระบบประกันสุขภาพนะครับแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาการเหยียดผิวต่อสู้กับความแปลกแยกในสังคมซึ่ง4
อืม อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
Our work begins with getting COVID under control. We cannot repair the economy, restore our vitality, or relish life's most precious moments, hugging our grandchildren, our children, our birthdays, weddings, graduations, all the moments that matter most to us until we get it under control.
เขาได้ กล่าวเลยนะฮะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะแต่งตั้งทีมที่ปรึกษาที่จะประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์ให้มาจัดการกับการระบาดของโควิด
อืม
-19 ซึ่งเวลานี้เนี่ยทำให้มีคนอเมริกันติดเชื้อไปแล้วเกือบ
อืม
10 ล้านคนนะครับคุณรัตพลแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
อืม อืม
มากกว่า 236,000 คน แล้วไบเดนยังบอกด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่อเมริกาเนี่ยจะต้องหันมาเยียวยาความแตกแยกทำงานร่วมกันทั้งพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันให้สามารถตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าร่วมกันได้นะครับก็จะเป็นต้องเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝั่งไม่ใช่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างที่เขาย้ำมาตลอดว่าเขาไม่ใช่ประธานาธิบดีของพรรคใดพรรคหนึ่งหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็เน้นย้ำไปว่าบทบาทของอเมริกาบนเวทีโลกเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
จะต้องกลับคืนมานะครับไม่ว่า จะที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่เขาพยายามที่จะทำให้อเมริกากลับมายืนอีกครั้งบนเวทีโลก เป็น สุนทรพจน์ที่หลายๆคนฟังแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ชื่นชมนะครับโดยเฉพาะนักวิจารณ์ที่หลังจากที่ฟังในตามสื่อต่างๆนะฮะก็บอกว่าเป็นสุนทรพจน์ ที่ดีครับ
ครับโจไบเดนเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าวิธีการพูดเนี่ยเต็มไปด้วยพลังคือ
ครับ
มากกว่า2ครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ขึ้นพูดครั้งนี้คือใส่เต็มร้อยเลยนะฮะ
ใช่ใช่
พอเห็นการกล่าวสุนทรพจน์ Victory Speech ประกาศชัยชนะเนี่ยทำให้ย้อนกลับไปดูเมื่อ4ปีที่แล้วเหมือนกันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะฮิลลารีคลินตันนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็กลับไปดูคลิปนะฮะ ประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนั้นปี 2016 นะฮะ
อืมครับ
ล่วงเลยเวลาผ่านมาเที่ยงคืนเลยก็บอกทุกคนว่าขอโทษที่แบบต้องให้รอเพราะว่าตอนนั้นคะแนนวิสคอนซินถ้ายังจำได้คือลุ้นกันมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่า ฮิลลารีคลินตันเนี่ยได้คุยกับตนทางโทรศัพท์แล้วก็ฝากแสดงความยินดีกับทุกคนที่อยู่ในงานนะเมื่อ4ปีก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศชัยชนะ
อือฮึ
แต่ว่าน่าแปลกใจว่าครั้งนี้เนี่ย ของโจไบเดนเนี่ยไม่ได้ เอ่ยถึงในช่วงนั้นเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่า
นะฮะ นะฮะ
ยังไกลเลยกว่าที่จะ ถึงจุดสิ้นสุดถึงจะทราบผลเพราะว่าทีมงานของทรัมป์เนี่ยได้ยื่นเรื่องทางกฎหมายนะฮะหลายหลายทางเลยและจะเริ่มต้นอย่าง
ครับ
เห็นได้ชัดในวันจันทร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐเพนซิลเวเนียที่เป็นรัฐที่ทรัมป์ถ้าจะชนะเลือกตั้งเนี่ยต้องได้มีคะแนน Electoral Vote 20 เสียงนะฮะ
อือฮึ
กลับไปฟังเมื่อ 4 ปีก่อนประธานาธิบดีทรัมป์ก็ต้องการเยียวยานะต้องการสมานแผลในสังคมแล้วก็
อ๋อพูดไว้ในลักษณะคล้ายๆกันด้วย
ครั้งนั้นบอกว่าอยากจะทำให้ประเทศเป็นปึกแผ่นแล้วก็บอกว่าทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง rebuild ตอนนั้นเป็นธีมแบบนั้นนะก็
ครับ อืม ครับ
ช่วงเวลาผ่านพ้นมา 4 ปีครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นลมเปลี่ยนทิศจะมาเป็นเดโมแครตที่จะคุมทำเนียบขาวนะฮะ
ครับ
ข้อคิดก็คือว่าพอได้ฟังย้อนหลัง 4 ปีเนี่ย ผลงานจริงๆกับคำพูดเนี่ยต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำได้ตามที่ได้กล่าวหรือไม่เพราะว่า
อืม
ทุกคืนวันเลือกตั้งสิ้นสุดลงรู้ผลว่าใครชนะเนี่ยผู้ชนะก็จะต้องแสดงความใจกว้างนะฮะ
แสดงสปิริตว่าอย่างนั้น
แล้วก็แสดงสปิริตแล้วก็ต้องการให้ประเทศที่ผ่านการแข่งขันมาอย่างดุเดือดเนี่ยมีความเป็นหนึ่งมากขึ้นมีความเป็นเอกภาพของประเทศ
อือฮึ ครับ ครับ
จะทำงานนี้ได้ไหมนะฮะแม้แต่คนผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองแม้แต่อดีตประธานาธิบดีโอบามาเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นงานหินนะฮะที่จะสร้าง
อืม
ความสมานฉันท์ทำให้ประเทศเป็นปึกแผ่นกลับมาให้ครั้งหนึ่งแต่ว่าโจไบเดนเนี่ยมีประสบการณ์การเมืองมากแล้วก็ประวัติการทำงานในวุฒิสภา
ใช่
40 กว่าปีนั้นก็เป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักประนีประนอมนะฮะ
ครับ
งั้นก็ต้องครับ
ก็เรียกว่า มีงานมากมายรออยู่ข้างหน้านะครับสำหรับประธานาธิบดีคนใหม่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่แน่นอนอย่างหนึ่งเลยก็คือต้องดูว่าการ transition หรือว่าการถ่ายโอนอำนาจ จากประธานาธิบดีทรัมป์ไปที่ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะราบรื่นหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
รวมทั้งคดีต่างๆที่ทางฝ่ายทรัมป์กำลังเดินเกม สัปดาห์หน้านะครับน่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นวันนี้เรามาสรุป สุนทรพจน์ของไบเดนแล้วก็แฮร์ริสสั้นๆกันวันนี้
ครับ
ติดตามนะฮะความคืบหน้าเกี่ยวกับการเมืองอเมริกันนะครับได้ที่ช่องทางต่างของเราครับ voathai.com แล้วก็ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ